สวัสดีครับวันนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมไทยนะครับ จะมาอัปเดต ต้นไม้ที่ปลูกถวายวัดศรีอุบลจันทารามนะครับ อยู่ที่ตำบลนิคมลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ หนึ่งปีครับ ดูความเปลี่ยนแปลงครับไผ่ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ออกหน่อเต็มเลยครับ เนี่ยหน่อมัน หน่อเยอะครับ เนี่ยปลูกแค่หนึ่งปีนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย นี่ก็มีหน่อนะครับ เห็นไหมครับ หน่อมัน ไผ่หนึ่งปีครับ ตรงลืมแล้งครับ คือปลูกไว้เป็นธรรมทานถวายวัด นี่หน่อครับ นู่นนะ ปลูกระยะ สองเมตรกว่าๆเองนะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเข้ามานี้ล่มเลยนะครับ หน่อครับ เห็นไหมครับ นี่หน่อมัน จริงๆมันได้หลายลำแล้วนะ คือชาวบ้านก็ไม่กล้ามาเก็บกิน เพราะว่า เป็นของวัดเนาะเขากลัวบาป แต่ปีหน้าจะ จะจะให้ท่านเจ้าอาวาสประกาศว่า ไผ่แล้วก็ ต้นไม้อะไรเนี้ย ต้นไม้ที่ผมปลูกมีผักหวานมี สะเดา มีขี้เหล็ก มี มะขามป้อม มี ผักหวานป่า มี ฝางเฝิงอะไรอย่างเงี้ย มะม่วงมะม่วง ขนุน ที่ผมปลูกไว้เนี่ย คือจะอนุญาตให้ชาวบ้านมาเก็บกินได้นะครับ เพราะว่าปลูกเป็นธรรมทานนะครับผม จะเห็นว่าเนี่ยต้นสักเนี่ยโตมากเลยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเดินหน่อยอันนี้กล้วยนี่พระท่านมาปลูกนะครับ ผมไม่ได้ปลูก เนี่ย โหสูงนะสี่เมตรได้แล้วครับ นี่ต้นแดงนะครับ เห็นแล้วแบบ มีความสุขเลย ยิ้มเลย นี่ นี่ก็น้อยหน่านะครับ มาปลูกไว้ น้อยหน่า ปลูกไว้ เป็นธรรมทานนี่ก็สะเดาครับสะเดา มีต้นแคด้วยนะครับ นู่นต้นแคก็โตมากแล้วนะ นู่นมะขามป้อมครับ เห็นไหมครับ ไผ่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ก็มะขามป้อมครับ ปลูกไว้ ที่มันเอ็นเพราะว่ามันหลบต้นตะขบ นี่ต้นตะขบหนึ่งปีนะครับ ใต้ต้นตะขบผมก็ปลูกผักหวานป่านะครับ กำลังโตครับผักหวานป่าปลูกไว้ นี่ ผักหวานป่าใต้ต้นตะขบ มะขามก็มีนะครับ นี่ต้นแคครับออกดอกแล้ว ดอกเขา ก็ให้ชาวบ้านมาเก็บกินครับ ต้นแค ต้นแคก็จะมีต้นผักหวานนะครับอยู่ตรงโคนต้นมัน ปลูกไว้ นี่ก็มะขามป้อมครับ ขามป้อมหนึ่งปีครับ นี่น้อยหน่าน้อยหน่าเพิ่งมาปลูกเมื่อต้นฝนนี้นะครับ นู่นที่เห็นไกลๆก็คือ คือโบสถ์นะครับโบสถ์นี้พ่อผมก็ เป็นคนร่วม กับท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะครับหลวงปู่บุญนำครับช่วยกันสร้าง ก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยตอนนั้นผมยังเรียนหนังสืออยู่ เลยไม่ได้มาช่วยเท่าไหร่ สักครับ โหสูงมากเลยครับต้นสัก นั่นก็มะขามป้อมนะครับ ที่ตรงนี้เป็นเป็นที่ ที่เชิงเขานะครับ วัดจะอยู่บนเขานิดนิดนึงวัดอยู่บนเขาเขาเรียกเขาเขาน้อยอ่ะ ที่มันก็สโลปลงมาแล้วครับ แล้วก็เป็นที่หินนะครับนี่ดินลูกรังมีหินเนี่ย นี่ต้นสักที่เอามาปลูกซ่อมตาย นี่ก็มะฮอกกานี โอ้มะฮอกกานีก็งามครับตัวนี้ โอ้เห็นแล้วแบบ ปลื้มใจมากเลย จะรกหน่อยนะครับเพราะว่ามีใครมาถางให้ ไม่เป็นไร นี่ครับฝางครับ ฝางปีเดียวครับดูมีฝักแล้วครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะมาขอฝัก ขอฝักท่านไปเพาะปีนี้ได้ได้พันฝางแล้ว ฝางนี้ผมมาปลูกเองนะครับเนี่ย เนี่ยฝางเนี่ยแถวนี้ไม่มีครับ ไม่เคยมีใครปลูกฝางครับ ผมได้พันธุ์มาผมก็มาปลูก ต้นไม้ เฉียงพานางแอก็มีนะครับมะค่าก็มีครับ มีต้นสักมาปลูกมาปลูกซ่อมตาย นี่มะค่าครับมะค่าโมง ค่าโมงก็ไปได้ดีครับ โตดีครับ นี่กล้วยพระก็กำลังงามครับอ๋อมีนกครับเห็นนกไหมครับ นกตบยุงนกกระบาบ้านผม นี่ต้องเสียงผ้านางแอ อันนี้ต้นตะเคียนครับ ตะเคียนทอง ยังไม่โตเท่าไหร่ กำลังสู้กับหญ้าอยู่ <laughs> เสียงพระนางแอครับ เดี๋ยวต้นมั่งมี ต้นโตละทรงได้ละ นี่ก็มะค่าโมงนะครับ นี่ก็ต้นสัก ที่เราปลูกซ่อมปีนี้ครับ ค่าโมง เดี๋ยวเราไปดูผลไม้ที่ผมปลูกไว้ถวาย อันนี้ก็ฝรั่งนะครับผมปลูกไว้ ฝรั่ง อันนี้ก็มะม่วงครับอกล่อง ปลูกถวายไว้ นี่ นี่ก็มะม่วงนะครับ อันนี้ดูจากใบน่าจะเป็นน้ำดอกไม้ นั่นก็มะม่วงนะครับ ขนุนก็มีนะครับผมปลูก เดี๋ยวนี้ นี่ก็โตลีครับ ต้นหางนกยูงครับ <laughs> หางนกยูงก็ปลูกนะครับ เอ่อ ต้น เอ่อ นี่ ปิริยธรก็โตดีครับ ปลูก หางนกยูงนี่โอ้โหแผ่กิ่งก้านสาขา ปลูกถวายวัดครับ ก็มี มี มีแค มีมะนาวนะครับ นี่มะนาวกำลังงามครับ ปีนี้ได้ยอด อันนี้ก็มะม่วง อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ แก้วขมิ้นหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นแคปลูกไว้ นี่ก็ฝรั่ง นี่ก็มะม่วง มะม่วงแรด ป้ายยังอยู่เลย นี่มันปลูกถวาย ก็ปลูกไป ให้เป็นธรรมทานให้ชาวบ้านได้กิน มะละกอก็มีครับ มะละกอไม่มั่นใจว่าปลูกหรือมันเกิดเองครับ <laughs> ก็โอเค ก็ ต้นไม้ครับ ถวายวัด โอเคครับ สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ จะได้บุญด้วยกัน สวัสดีครับ